สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ลายมือเส้นไขว้กันตรงกลางระหว่างฝ่ามือ ลายมือกากบาท ดวงชะตาของคนถูกกำหนดให้ทำหน้าที่บนโลกใบนี้ ด้วยบารมีที่เคยสั่งสมมาในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะเคยเกิดเป็นใครก็ตาม จะเป็นอะไรมาก่อน บางก็ว่าเคยจุติมาจากสวรรค์ หมดบุญ หรืออาสามาช่วยมนุษย์ หรือเพื่อมาบำเพ็ญธรรม สร้างบุญบารมี แต่ก็อาจจะเกิดมาจากนรกภูมิได้เช่นเดียวกัน เป็นคนที่มีบุญ เคยสร้างบุญบำเพ็ญมา แต่ติดกรรม หมดกรรมเลยได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แทนที่จะได้เกิดเป็นเทวดาก็มี มีอยู่หลายลักษณะ ส่วนใหญ่ภูมิจากเบื้องบนนั้น ถ้าไม่หมดวาระกรรม ก็อาจจะเป็นการอาสามาทำภารกิจ ซึ่งเคยเป็นลูกหลาน เป็นบริวาร หรือว่ามีครูบาอาจารย์ที่อยู่เบื้องบน จึงอาสาลงมาทำหน้าที่ บางก็เป็นต้องการสร้างบุญบารมีให้ถึงพร้อมด้วยตัวเอง จึงต้องการที่จะเกิดมายังโลกมนุษย์ หากไม่ใช่เพื่อสั่งสมบุญแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดาอีก แต่ว่าสั่งสมบุญเพื่อที่จะได้บรรลุธรรมไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดก็มี เพราะว่ามีโอกาสมากกว่า หากเป็นพรหมก็เพียง4ชั้นสุดท้ายเท่านั้นที่ไม่ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสามารถบรรลุธรรมได้ คำสั่งสวรรค์ณที่นี้ หรือบางครั้งนั้น ชาวลายมือกากบาทกลางฝ่ามืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นคำสาปจากสวรรค์เลยก็ได้เช่นเดียวกัน จะมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ อันที่1 เรียนรู้หนทางพ้นวิบากกรรม อันเกิดจากปัญญาที่ทำให้ได้ตื่นรู้ ทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมกัน ทุกคนก็จะบอกว่าคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ทุกข์หนักทุกข์หนา ทุกๆสรรพสัตว์บนโลกใบนี้มีความทุกข์ยากด้วยกันทั้งสิ้น เป็นบางช่วงที่เรามองเห็นผู้คนที่มีทั้งความร่ำรวย มีเงินทอง มีชื่อเสียง แต่เมื่อเขาสร้างกรรมหนัก เมื่อใดก็ตามที่ได้กรรมนั้นตอบสนองแล้ว ชีวิตเขาจะวิบัติ ทั้งคูณ10หรือคูณ100ให้ตกทุกข์ได้ยาก และได้รับความทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตาม ต้องเจอความทุกข์ทุกคน เพียงแค่มนุษย์มีปัญญา มีสมอง เยอะกว่าสัตว์อื่น ทุกคนจะต้องบอกว่า การที่เป็นมนุษย์นั้นเนี่ย มีความฉลาด แล้วก็รู้เยอะเกินไป สัตว์ชนิดอื่นบางประเภท ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อันไหนคือความทุกข์ อันไหนคือความสุข และไม่มีทางเข้าใจ เพราะว่าไม่ได้มีปัญญา มีสมองที่แยกแยะออก มันรู้แค่ว่าชีวิตของมันจะต้องดำเนินชีวิตไปในแบบที่ถูกกำหนดมา จากรุ่นสู่รุ่นของพวกเขาเท่านั้น บางทีเคราะห์กรรม เคราะห์หนักทุกข์หนักกว่าเรา ก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย บางทีชีวิตสัตว์พวกนี้มีความทุกข์หนักสาหัสยิ่งกว่าเรา แต่เนื่องจากเขาไม่รู้นั่นเอง เขาเลยไม่ได้ทราบถึงความทุกข์ มันก็ยังมีชีวิตอยู่ไปได้ และสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกหลานในส่วนของทายาทของตัวเองได้ และมีชีวิตอยู่ต่อ แต่มนุษย์บางคนคิดอยากจะตาย แม้ฆ่าตัวตายมาหลายครั้งหรือคิดที่จะฆ่าตัวตาย คนลายมือกากบาทก็เช่นเดียวกัน อาจจะเคยคิดที่เวลาท้อมาก อยากจะฆ่าตัวตาย ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ แต่ก็ได้แค่คิด ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีลายมือศักดิ์สิทธิ์กลางฝ่ามือนี้จะเป็นผู้ที่หาหนทางและดึงตัวเองให้พ้นจากห่วงทุกข์ได้อยู่เสมอ คิดออกได้ คิดได้ว่าจะทำอย่างไร และพวกเขายังเข้าใจด้วยปัญญาอันเป็นเลิศอีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเขาควรจะเรียนรู้แบบไหน แล้วควรจะแก้ไขแบบไหน และพร้อมที่จะเข้าใจสิ่งที่เป็นไปอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีคุณค่าที่สมควรได้เกิดมาเป็นมนุษย์จริงๆ เหมือนว่ามีฌานวิเศษ มีพรสวรรค์ ที่สามารถจะใช้ปัญญาของตนเองนั้น พัฒนาสิ่งที่ตนเองเข้าไปเผชิญอยู่นะคะ เป็นคนที่รู้แจ้งเห็นจริงได้ ก่อนโดยที่บางครั้งเนี่ยไม่ต้องเข้าไปพึ่งหลักธรรมคำสอนเลยด้วยซ้ำ อย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าช่วงนั้นเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการเงินหนักมาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำมาหาเลี้ยงชีพต่อจากนี้อย่างไร ซึ่งตัวเองก็ต้องมีครอบครัวที่จะต้องดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่แก่แล้ว หรือว่าในส่วนของลูกของตัวเองท้อมาก คิดอยากฆ่าตัวตาย จะทำอย่างไรดี ยังไม่รู้เลยว่า
จะทำสิ่งที่เหลืออยู่ให้ไปต่อได้อย่างไรนะคะ วันหนึ่งเธอก็ได้เดินไปที่สวนของเธอ
ซึ่งสวนผลไม้ของเธอเนี่ยก็จะติดกับทุ่งนา ช่วงนั้นเป็นช่วงต้นฤดูฝนนะคะ ก็จะมีปูนาเนี่ยเดินออกมาจากท้องนา เธอก็เหลือบไปเห็นว่ามีปูตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวเมีย เพราะว่าได้หอบไข่เต็มท้องนะคะ ไม่เชิงกับว่าเป็นไข่พอมองไปดูใกล้ๆก็จะเป็นลูกปูตัวเล็กๆ ซึ่งอยู่ในท้องของปูตัวเมียตัวนั้นเนี่ย ในท้องของปูนะมีปูเป็นร้อยเป็นพันตัว ซึ่งเธอจะต้องเลี้ยงลูกของเธอ ตอนนี้จะเลี้ยงลูกยังไง เราก็จะนำปูเหล่านี้ออกจากรูเนี่ยไปปล่อยไว้ที่ไหน เธอมีความทุกข์เช่นไร เธอจะต้อง ดูแลลูกที่อยู่ในท้องนะคะเธอนี่หมายถึงปูนะดูแลลูกของเขาที่อยู่ในท้องให้เติบใหญ่และให้มีชีวิตต่อไปนะคะซึ่งปูตัวนั้นก็ไม่รู้เลยว่า วันพรุ่งนี้หรือในอนาคตนะจะมีอาหารตรงไหนให้กินหรือชีวิตจะดำเนินไปอย่างไรรู้แค่ว่าวันนี้จะต้องดูแลลูกแล้วก็หากินนะคะใช้ชีวิตไปตามปกติของตนเอง ถ้าเทียบกับตัวของผู้หญิงคนนั้นแล้วเนี่ยเขามีลูกแค่หนึ่งคนพ่อแม่ เขารู้ว่าหนทางที่จะทำมาหากินในวันพรุ่งนี้ในวันนี้เขาจะทำอย่างไร นะเขารู้เลยว่าคนที่ทุกข์ที่สุดอ่ะอาจจะไม่ใช่ตัวเขา เราเป็นมนุษย์อ่ะเรารู้ว่าเราจะแก้ไขอย่างไรเป็นปูเป็นสัตว์โลกยังไม่ทราบเลยว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะชีวิตของมันเนี่ยค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยไม่แพ้กับเราเลยทีเดียวทำไมเราจะต้องท้อทำไมเราจะต้อง หยุดคิดหยุดทำในสิ่งที่เราควรจะทำนะคะจะต้องมีพลังที่จะสู้ต่ออันนี้คือหนึ่งตัวอย่างของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นผู้ที่รู้หนทางที่จะพ้นวิบากกรรมจากการตื่นรู้นะบางสิ่งบางอย่างที่สามารถรับรู้ได้ด้วยตนเองด้วยซ้ำนะคะบางทีอาจจะเป็นการ ตักเตือนการสั่งสอนผ่านนิมิตหรือว่าในส่วนของ ความเข้าใจนะเหมือนบางคนเนี่ยเป็นช่วงผลกรรมหรือผลบุญที่มาดลใจให้เราฉุดคิดได้นะคะบางท่านเนี่ยสามารถรับรู้ได้ด้วยตนเองแล้วก็หลายครั้งด้วยนะคะในข้อที่2ต่อไปนะคะก็คือการที่เราจะยึดตนเองเป็นที่ตั้งเนี่ย จะไม่มีความผาสุกเพราะว่ารากฐานเดิมจิตแท้เดิมของมนุษย์เนี่ยเป็นจิตที่มีความเมตตากรุณาอยู่แล้วเหมือนถูกออกคำสั่งให้มาเพื่อที่จะเสียสละแล้วก็มีความเมตตาให้กับผู้อื่นมากๆชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ มักจะต้องทำอะไรเพื่อผู้อื่นหรือว่าส่วนรวมสังเกตว่าช่วงไหนที่เริ่มเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน มากขึ้นชีวิตจะไม่มีความราบรื่นบางครั้งเนี่ยคะสำหรับบางคนเนี่ยจะเป็นลักษณะถึงขั้นชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจะถูกสอนให้เสียสละตนเองแล้วก็เมตตาอย่างหนักชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พบกับความเจริญรุ่งเรือง ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้รวยเป็นเศรษฐีอะไรมากมายแต่จะเป็นคนที่มีเงินใช้ไม่มีวันหมดเป็นคนที่มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตอย่างแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เรียกได้ว่าจอมปลอมนะคะก็มีหน้ามีตาในสังคมระดับหนึ่งมีกินมีใช้ตามบุญวาสนานะคะแต่เป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ตื่นรู้ถึงเรื่องของความต้องการของตนเองเนี่ย มาเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตอย่างเช่น มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มี งานทำหลายอย่าง เป็นคนที่ รุ่งเรืองในเรื่องการเงิน แล้วก็ทำงานเก่งมาก เขาไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจคนรอบข้าง พ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ จะทำอะไรก็มีอุปสรรคติดขัดนะ เริ่มจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ จากคนที่เมื่อก่อนเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ ทำอะไรช่วงนี้ก็มักจะมีอุปสรรค แถมยังเป็นอุปสรรคที่มาจากคนในครอบครัว จึงทำให้เขาเนี่ย มีความเห็นแก่ตัวที่มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น พ่อแม่ป่วยก็ไม่ใส่ใจ เอาแต่จะหาเงิน แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงดูคนในบ้านจะต้องทำงาน โดยที่ไม่ยอมสละเวลาไม่ใส่ใจใครเลยนะ และแล้ววันหนึ่งก็พบกับความล้มเหลวในธุรกิจ ในเรื่องการงานของตนเอง แต่ยังไม่ถึงขีดสุด มีอยู่วันหนึ่งเธอฉุดคิดและเข้าใจมาว่า แท้ที่จริงแล้ว บุญกุศลและความสำเร็จในชีวิตมันมาจากการที่เรา ไม่จำเป็นต้องมีความโลภ ไม่จำเป็นต้องมีความต้องการ ความเห็นแก่สิ่งที่เราจะได้ แต่ให้เข้าใจถึงคนที่อยู่รอบตัวเรา ว่าเราสามารถจะทำให้เขามีความสุข ได้มากแค่ไหนชีวิตเรายิ่งจะราบรื่นนะคะ เธออาจจะพยายามทำ แก้ไขแล้วหลายๆอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เธอแค่หันมา ดูแลใส่ใจคนรอบข้าง ให้เวลาแล้วก็ทำในสิ่งที่เรียกได้ว่า
สิ่งที่ควรปฏิบัติต่อผู้อื่นนั่นเอง นี่เป็นเหมือนคำอวยพรของคนที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรตัวจริงของเรา ให้พรหรือว่าถ้าเป็นพ่อแม่ก็จะเป็นพระอรหันต์ที่ผลบุญตรงส่วนนี้จะส่งผลให้เราเนี่ยยิ่งเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ชีวิตราบรื่น ไม่ว่าจะเรื่องไหนที่เผชิญอยู่ หากเรายึดมั่นตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป บวกกับความโลภแล้วก็กิเลส ก็ยิ่งจะทำให้เราเจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหา ทำให้เกิดวิบากกรรมและความทุกข์หนักในเวลาต่อมา
แต่ครูบาอาจารย์หลายท่านที่ช่วยเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ มีความเมตตาเสียสละอย่างแท้จริงนะ บางคนเนี่ยไม่ได้หวังในส่วนของเงินทอง ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยได้พบกับความสุขอย่างแท้จริง ได้พบความเจริญรุ่งเรืองนะ ถึงไม่มีก็มีนะ มีกินมีใช้นะคะ เรียกได้ว่าบางคนเป็นคำสาปว่าถ้าทำอะไรเพื่อตนเองแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้อะไร แต่เมื่อ ไรก็ตามทำอะไรเพื่อผู้อื่นแล้วตนเอง จะประสบความสำเร็จจะได้สิ่งที่ดีๆเป็นอันมาก ต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ ข้อที่3ก็อาจจะเป็นกลุ่มย่อยๆออกมาจากข้อที่2ก็ได้นะคะ จะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเป็นกลุ่มเฉพาะเจาะจงนะคะ กลุ่มนี้จะมีไม่ค่อยมากสำหรับผู้ที่มีหน้าที่จริงๆ ก็คือกำหนดให้เป็นผู้ที่ต้องช่วยเหลือคนหมู่มาก นะคะ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในวิถีชีวิตของตนเองนั้นเนี่ยถูกกำหนดมาให้ต้องช่วยผู้อื่นเท่านั้น ต้องช่วยผู้อื่นอยู่เสมอ บางท่านเนี่ย ไม่ทำ อยู่ไม่ได้ เป็นผู้นำคนอื่นนะคะ จะเป็นผู้นำคนอื่นได้ดี ทั้งเป็นคนที่มีพรสวรรค์ติดตัวมา เป็นคนที่เหมือนกับมีพรวิเศษติดตัวมา มีปัญญาอันเป็นเลิศ มีจิตใจที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด
มีคนให้ความเคารพ แล้วก็คนลายมือกากบาท หากเป็นคนที่มีศีลธรรมดีจะไม่ใส่ใจเรื่องของสิ่งที่เป็นเปลือกนอก สนใจสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของคนคนนั้นมากกว่า เป็นคนที่ชอบค้นหาความสุขที่แท้จริง และพร้อมในการจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็นำสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย ไปชี้ทางสว่างให้กับคนอื่น แล้วก็จะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จแบบทวีคูณ จะต้องเป็นคนที่มีความเสียสละช่วยผู้อื่น จนกลายเป็นนิสัยนั่นเอง
เรียกได้ว่าสิ่งที่อยู่ในวิถีชีวิตแต่ละวันจะต้องเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอในลักษณะนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งคือคนที่มีหน้าที่นั่นเองนะคะ อย่างเช่นคนที่เป็นกลุ่มเฉพาะสายของอาจารย์นะครู แล้วก็ตำรวจทหาร แพทย์พยาบาล หรือแม้กระทั่งหมอดูนะคะ ในลักษณะของคนที่ชี้ทางสว่างให้กับผู้อื่นก็ได้ หรือเป็นกลุ่มคนที่ทำแพลตฟอร์ม ในรูปแบบต่างๆในโลกออนไลน์ แล้วคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำ นำสิ่งที่คุณรู้นำสารหรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นนะคุณตั้งใจทำให้ผู้อื่นแล้วเขาได้ทราบได้รับรู้ได้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณทำนั่นถือว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนหมู่มาก ช่วยเหลือโลกมนุษย์ใบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งนี้เป็นเหมือนกับจริตภายในใจของคนที่มีลายมือกากบาทนะจะชอบทำสิ่งที่ ตัวเองทำแล้วทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความสุข ได้รับในสิ่งที่ดีๆนะคะ ตนเองจะมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวอยู่แล้ว ทำให้ตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ทำให้ตนเองเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้อื่นได้ มากกว่าคนปกติธรรมดาทั่วไปนะ แม้บางคนจะรู้ตัวเอง แล้วก็พยายามทำอยู่นะ บางคนก็ไม่รู้ตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีค่าในอนาคต หรือสิ่งที่บางครั้งไม่ได้ตั้งใจทำลงไป ทำเล่นๆนะ กลับเป็นประโยชน์กับสังคม เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะ เป็นการสร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเองนะคะ อย่างเช่นบุญใหญ่บางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจทำ แต่ว่าคนที่ได้รับนะ เขาได้รับบุญมาก
บางทีบุญกุศลที่ตั้งใจทำและเจาะจงว่าจะให้ใครได้รับ ก็อาจจะมีบุคคลที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะได้รับบุญใหญ่ ได้รับความสุขจากสิ่งที่เราทำไป ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ถือว่าดีทั้งนั้น ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อที่ 4 นั่นก็คือ ต้องเรียนรู้ในการบำเพ็ญธรรม และตั้งมั่นในการสร้างบุญกุศลเท่านั้น แทบที่จะทำบาปไม่ได้เลยนะคะ ในข้อ 4 นี้
ข้อนี้นะคะ เหมือนเป็นคำสาปที่ทุกคนต้องพยายามทำ ต้องอยากจะทำนะ จิตวิญญาณจะวนเวียนอยู่แต่สิ่งนี้นะ ก็คือการสร้างบุญกุศลติดตัว เป็นนิสัย เป็นปัจจัยหลักในการใช้ชีวิต และสำหรับใครบางคนที่ลึกกว่านั้นนะ ก็จะเป็นการบำเพ็ญธรรมจริงๆ เพื่อให้ได้เข้าใจหลักการใช้ชีวิต ได้เข้าใจในหลักธรรม เพื่อปฏิบัติในขั้นสูงต่อไปนะคะ เพราะว่าข้อ 4 เนี่ย จะเป็นของกลุ่มคนนะ ใน 2 ลักษณะก็คือคนที่เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเอง อันที่ 2 คือเกิดมาเพื่อบำเพ็ญในการบรรลุธรรมในการตื่นรู้สัจธรรมโดยตรงนั่นเองนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ร้องขอมาจุติเพื่อได้สร้างบุญใหญ่หรือว่าได้ปฏิบัติธรรม แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือบุคคลโดยทั่วไปที่ในอดีตชาติเนี่ยพื้นเพเดิมเขาเป็นคนที่รักในการให้ทานในการสร้างบุญอยู่แล้วนะคะ แล้วอาจจะอธิษฐานจิตให้ตนเองได้บำเพ็ญเพียรแล้วก็บรรลุสัจธรรมในชาติใดชาติหนึ่งนะคะ ชาตินี้จึงต้องมาบำเพ็ญต่อในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือลักษณะในข้อที่ 5 นะคะ จิตวิญญาณมีพลังมากนะคะ รับรู้ได้มากกว่าบุคคลทั่วไป บางคนเนี่ย ร่างกายของตนเองเนี่ยอ่อนแอแทบจะไม่มีแรง แต่ว่าเป็นคนที่มีพลังจิตที่แข็งแกร่งมากๆนะ เป็นคนที่จิต แข็งดวงแข็ง ฝึกสมาธิมักจะได้ฌานก่อน แล้วก็สามารถรับรู้ถึงสิ่งลี้ลับ ได้เป็นอย่างดี หากตนเองฝึกฝนให้มากขึ้นและปฏิบัติไปในทางที่ดีในทางที่ถูกต้องเนี่ย จะเป็นมนุษย์เหนือมนุษย์ได้ไม่ยาก ยิ่งจะสามารถช่วยผู้คนได้เป็นจำนวนมาก บางกลุ่มสามารถใช้จิตวิญญาณของตนน่ะสื่อกับเบื้องบนหรือภพภูมิที่ต่างจากเรานั่นเอง ความสามารถทางจิตวิญญาณนี้ เขาสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือตัวเองได้ ชี้ทางบอกผู้อื่นได้ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ว่าสิ่งนี้ก็เป็นเหมือนกับดาบสองคม ที่ให้ทั้งคุณแล้วก็ให้ทั้งโทษ ในขณะที่ให้คุณนั้นเนี่ย ก็ยังมีส่วนของโทษอยู่บ้าง อย่างเช่นการที่ เราช่วยเหลือใครหรือกลุ่มคนในข้อนี้ช่วยเหลือใครไป ก็ต้องไม่ก้าวล้ำเส้นในสิ่งที่เหนือลิขิตแห่งกรรม ลิขิตแห่งบุญกุศล นะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นการ ให้คุณที่แฝงไปด้วยการให้โทษนะ อันนี้ต้องระวัง ในส่วนการให้โทษ คนที่ใช้จิตวิญญาณ ไปในทางที่ให้โทษ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะเกิดประโยชน์ให้คุณแก่ตัวเอง แต่ในภายหลังนั้นเนี่ย ก็ต้องไปคิดกันเอาเองนะคะ เรียกได้ว่าคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย จะใช้ และจะอยู่อย่างไรกับพรสวรรค์ที่ตัวเองมี ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาอย่างแท้จริง และสมควรที่จะมีสิ่งนี้ติดตัวมา ที่จะมีสิ่งนี้อยู่ในตัวของคุณนั่นเอง สำหรับการบรรยายหัวข้อคำสั่งสวรรค์ คนที่มีลายมือศักดิ์สิทธิ์ ลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ วันนี้ก็ต้องจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ